ขอแวะมาสัมภาษณ์หน่อยนุนิวครับคุณจะตกแต่งออกมาในแรงบันดาลใจอะไรครับ
เออแรงบันดาลใจของผมเอง
ครับผมคืออะไรครับ
ไม่มี
ไม่มีครับเป็นนุนิวล้วนๆ
เป็นผมก็เห็นอันไหนน่ารักก็ติดเลยครับ
เน้นความน่ารักเป็นแรงบันดาลใจปรบมือให้ความน่ารักของนุนิวหน่อย
ใช่ครับ
ซีครับแรงบันดาลใจของคุณคืออะไรครับโอ้ซีทำได้เร็วมากนุนิวต้องเร่งมือแล้วนะเวลาใกล้จะหมดแล้วซีครับ
แรงบันดาลใจผมคือกินครับผม
ของกินโอเค
เห็นอะไรที่เป็นของกินก็คือจับใส่เลย เพราะว่าหนูเป็นคนชอบกินมากฮะ
ได้ครับ โอเค <laughs> เอาละฮะตอนนี้เวลาเหลือเท่าไหร่ครับ เวลาเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือไม่มากแล้วครับซีกับนุนิวต้องเร่งมือเลยครับตอนนี้ เร่งมือเลยนะครับ วันนี้นะฮะ วันแรกเลยครับกับการประเดิมนะฮะ EMDISTRICT ของเรานะครับซึ่งเราจัดปาร์ตี้ขึ้นมาเอาใจแฟนๆเป็นการ celebrate นะฮะใน M Sphere ที่จะเปิดใหม่วันนี้เป็นวันแรกครับ เป็นยังไงบ้างกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของซีโอเคไหมกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว และเรากำลังจะต้องนับถอยหลังกันใน
5
5 4 3 2 1 หมด
4 3
เวลาโอเคปรบมือให้ซีกับนุนิวด้วยครับ
เอ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงไปไหนอ๋อตั้งกล้องอยู่
เอา ไม่เอาอย่าเสียงมาก
เป็นไงบ้าง เรียบร้อยนะอวดผลงาน
เรียบร้อยครับ
น่ารักน่ารักดีครับผม
เลยให้ซีกับนุนิวอวดผลงานได้เลยเริ่มที่ซีก่อนแล้วกัน
เป็นแบบ so cute so cute ก็มีของกินนะฮะ
โอเค
แล้วก็มีหมีอันนี้คือดูนิว Magic Day ไงเผื่อนึกถึงคอนเสิร์ต อันนี้คือแบบว่าหัวใจแบบว่า รักษาหัวใจไว้ ส่วนนี้คือบ้าน
ครับ
บ้านที่หนูกำลังจะซื้อ
โอเค ประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอเค ตานุนิวให้นุนิวยืนตอบดีกว่ามาเชิญทั้งคู่ทางด้านนี้เดี๋ยวตานุนิวยืน